ดีค่ะมื้อนี้ช่องแม่โจ้Channel จะพามาตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะเป็นตำบักหุ่งใส่เม็ดกระถินเด้อค่ะเด้อตำบักหุ่งบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะใส่เม็ดกระถินแซ่บๆเนาะค่ะอ่ามื้อนี้ก็ได้ข้าวเหนียวกับอ่าส้มเนื้อเนาะค่ะส้มเนื้อแล้วก็เป็นปิ้งไก่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันค่ะแล้วแม่โจ้ตำบักหุ่งก่อนเนาะค่ะเนาะตาลปี๊บค่ะตาลปี๊บใส่ลงไปพี่น้องเอาตามชอบเด้อจ้ะเด้อตามเราชอบใส่มักหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกนี่ใส่ไปเลยหนึ่งทัพพีอันนี้เราก็จะใส่ไปอีกค่ะพี่น้องนิดหน่อยเพราะว่าใส่สองฝาค่ะแล้วก็น้ำปลาไปนิดนึงจ้าอืมนี่เราก็อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศแบบบ้านๆเราเนาะจ้ะมะเขือส้มแหละเนาะค่ะอ่าพอดีกลับขอนแก่นเนาะจ้ะพี่ๆน้องๆเขาเจ้าเป็นของฝากของต้อนเนาะค่ะเนาะเราใส่ลงไปเลยอันนี้เป็นมะเขือเทศจ้ามะเขือเทศสีดานี่ล่ะค่ะแต่ว่าบ้านเราเขาเจ้าปลูกเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็เอาเป็นของฝากของต้อนให้แม่โจ้ช่วงที่ว่าแม่โจ้กลับขอนแก่นเด้อพี่น้องจ้าแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะน้ำมะขามเปียกพี่น้องเราแช่เองเนาะจ้ะเนาะใส่ไปเลยแล้วก็มะนาวค่ะเป็นมะนาวนะคะพี่น้องมีดก็สิไปบ้านแล้วล่ะ <laughs> มะนาวจ้าหอมๆอันนี้มะนาวก็มาแต่บ้านล่ะค่ะพี่น้องอ่ากลับบ้านนอกเราก็ครั้งหนึ่งก็โดนๆกลับเนาะค่ะเนาะนานๆทีกลับพี่ๆน้องๆก็ให้ของฝากของต้อนมาเยอะเลยพี่น้องค่ะเป็นขวัญกำลังใจเนาะค่ะเนาะเราก็สิยั่วกันเลยค่ะยั่วยั่วหมายถึงอ่าโคเลโคเลให้เข้ากันนะพี่น้องนะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ เราก็จะ เบิ่งค่ะเราจะใส่ตำเส้นเนาะเส้นเส้นมะละกอเนาะจ้ะเนาะ อืม ขาดไม่ได้คือผงนัวเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> ขาดไม่ได้คือผงนัวจ้าเติมลงไปเลย โคเล่โคเล่ให้เข้ากันเนาะค่ะ หอมพี่น้องหอมมะนาวมาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้เราจะใส่เส้นมะละกอนะคะ ใส่เส้นมะละกอไปเลยจ้า เส้นมะละกอที่เราอ่าฝานไปเมื่อกี้เนาะค่ะที่เราสับมะละกอเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะยั่วกันเลยค่ะ ยั่วหมายถึงอ่าเราสิตำให้เข้าเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ เข้าเครื่องแล้วเราก็จะ มาค่ะแซ่บๆนำกันเราจะชิมเบิ่งนะคะชิมรส นี่พระเอกของงานค่ะเม็ดกระถินค่ะ พระเอกของงานคือเม็ดกระถินเด้อจ้ะเด้อ ทีนี้แม่โจ้จะชิมนะคะพี่น้องจ้ะ อืม อร่อย แซ่บ นี่ค่ะพี่น้องคะ เอาชิมเบิ่งแล้วนะคะ เอาชิมดูรสได้เปรี้ยวหวานอร่อยนะคะได้ดังใจเฮาแล้วเฮาก็ จะเติมเม็ดกระถินค่ะพี่น้องแซ่บๆเด้อเม็ดกระถิน เติมเม็ดกระถินลงไปได้จ้า แล้วเฮาก็สิโรยหน้าอีกเด้อค่ะพี่น้องจ้า อืม ของแซ่บมันอยู่นี่ล่ะเม็ดกระถินจ้ะ ไปค่ะจัดเสิร์ฟตัวพี่น้องบัดนี้ก็ ตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนำแม่โจ้นี่ ตำเรียบร้อยเราก็มาจัดเสิร์ฟกันเลยจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตนะคะบึ้ม นี่ล่ะพี่น้องโอ้ตัวตัว บ่ตัวหมายถึงอ่า <coughs> เป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะคำอุทาน <laughs> คำอุทานของแม่โจ้เองนี่ล่ะ <laughs> คำอุทานของแม่โจ้เองพี่น้องจ๋านะคะมาแซ่บๆด้วยกันนะคะถ่ายนอนใช่ไหมนะโอเคนี่ค่ะที่นี่เราก็จะได้แล้วเด้อพี่น้องค่ะเป็นส้มตำนะคะเม็ดกระถินเราโรยอีกนะคะโรยอีกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเยอะอยู่ค่ะเต็มถ้วยเลยนะคะเราจะกินกับส้มเนื้อเด้อจ้ะเด้อเม็ดกระถินใส่ผักผักก็จะมีผักก็จะมีอ่าเม็ดกระถินเนาะจ้ะเป็นมะเขือค่ะเป็นกวางตุ้งแล้วก็เป็นผักกะหล่ำดอกเนาะค่ะเนาะอันนี้เราจะมาแกะส้มเนาะพี่น้องส้มเนื้อเนาะค่ะส้มเนื้อแล้วก็จะมีไอ้ปิ้งไก่เด้อพี่น้องเด้อปิ้งไก่ส้มเนื้อกันเลยค่ะพี่น้องคลิปนี้อ่าแม่โจ้กับพามาอ่าตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะตำบักหุ่งเม็ดกระถินแซ่บๆเลยค่ะกับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะกินกับเม็ดกระถินเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นส้มเนื้อจ้ะส้มเนื้อกับคือสีนั่นส้มเนื้อกับอันปิ้งไก่เนาะค่ะเนาะแซ่บๆเด้อจ้ะพี่น้องค่ะเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินเด้อค่ะเด้อมาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้าตำบักหุ่งใส่เม็ดกระถินแม่โจ้ก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็พามาทำอาหารอีสานกินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกสติกเกอร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อขออวยพรให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเนาะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่โจ้ Channel แหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย